สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาศึกษาการซ่อมเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะ ยี่ห้อนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องเล็กๆนะครับ ก็ส่งมาให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดทดสอบในเบื้องต้นแล้วนะครับ ไฟเขาไม่ออกที่หน้าเครื่องนะครับ ไฟตรงนี้นะ แต่ว่าเปิดติดนะครับ เปิดติดนะ เดี๋ยวว่าทดสอบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบที่เจ้าตัวหน้าเครื่องดูนะครับ ว่ามีไฟไหมนะครับ ปกติไฟหน้าเครื่องก็จะออกอยู่ที่สัก30 50 50 โวลต์ขึ้นไปนะครับ 50 จนถึงประมาณสัก 80 ถึง 90 โวลต์นะครับ แต่ว่าการขนส่งนะครับ ขนส่งมานี่ทำให้ผมเห็นว่าถ้าเราแพ็คของมาไม่ดีจะมีการแตกหักนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ นี่ครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นก็อีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยครับหลุดออกมาเลย เนี่ยหน้าจอนะ ก็โอเคครับ เปิดเลยนะ 3 2 1 เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือตัวเลขติดนะครับ หมุนได้นะ หมุนปรับแรงดันอะไรได้นะครับ แต่ว่าไฟที่หน้าเครื่องไม่ออกครับ เนี่ย ไฟไม่ออกเลยนะ ไม่มีการทำงานนะครับ อ่ะ เราก็ปิดนะครับ ปิดก่อนนะ ปิดไปเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับ 1 นะ ก็ถ้าเป็น basic เลยนี่เราก็ต้องตรวจสอบชุดไฟ 300 ไฟ 300 ทำงานได้ไหมนะครับ แล้วก็ switching ทำงานไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลักการทั้งหมดเนี่ยถ้าเราศึกษามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายก็คือคำตอบสุดท้ายก็อยู่ที่หน้าจอ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ display นะครับ เป็นลักษณะ LED ซึ่งเขาจะต้องใช้ไฟเลี้ยงอยู่ 2 ขนาดอยู่ที่ประมาณสัก 12 โวลต์หรือไม่ก็ 5 โวลต์ บางเครื่องนี่ก็จะอยู่ที่ 12 โวลต์ ถ้าปล่อย 12 โวลต์ลงไปข้างในก็จะมี IC 7805 นะครับ ก็จะเป็น IC regulate ไฟ 5 โวลต์ ตรงนี้หมายความว่าอะไร ตรงนี้หมายความว่าเราได้รับคำตอบแล้วว่า switching น่าจะทำงานได้นะครับ จะเป็นไฟ 5 โวลต์ 12 โวลต์ก็ตาม เขาจะเอาไฟมาจาก switching ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดจ่ายไฟ 24 โวลต์ เพราะฉะนั้นจะต้องมี IC ที่ลดทอนแรงดันลงไป เขาเรียกว่าเป็น IC regulate นะครับ ก็จะมี IC ตัวนี้ IC ตัวนี้เป็น IC 12 โวลต์นะครับ 7812 มาเลี้ยงแผงตั้งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเล็กๆตัวนี้ครับ ด้านหน้าเล็กๆ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น IC เบอร์อะไร อาจจะเป็น 7805 อย่างนี้นะครับ แล้วคำตอบต่อมานะครับ เราก็ต้องดูจากปลายทางไล่ย้อนกลับขึ้นมานะครับ ก็มีไฟเลี้ยงใช่ไหมครับ มีไฟเลี้ยง 12 โวลต์ มีไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ก็แสดงว่าชุด switching ทำงานได้ ชุด switching ทำงานได้ ก็แสดงว่าชุดไฟ 300 ปกติ ประมาณนี้ครับ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการในการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ เราดูตรงนี้ปั๊บเราก็จะตอบได้ทันที แต่ในบางเครื่องมีพัดลมติดครับ พัดลมติดแต่ไม่มีหน้าจอ พัดลมนี่อาจจะใช้ไฟ 220 โวลต์ก็เป็นไปได้ เราก็ต้องวิเคราะห์ไปนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็การซ่อมของเราว่ามากหรือน้อยนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาคราวนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ต่อไปว่า การที่แรงดันไม่ออกที่หน้าตู้เนี่ยไอแรงดันไม่ออกตรงนี้ จุดหลักๆที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือเจ้าตัวแผงตั้งครับ เจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้เขาส่งสัญญาณออกมาไหม ซึ่งสัญญาณที่ส่งออกมาจะต้องเป็นสัญญาณพันนะครับหรือว่าเป็นสัญญาณ PWM เพื่อจะส่งให้กับชุด Power MOSFET หรือว่า Power G ตัวนี้ทำงานได้แสดงว่าชุดนี้ทำงานไม่ได้ครับ เมื่อทำงานไม่ได้ก็มีแรงดันส่งออกไปที่หน้าเครื่องครับทำไมเขาทำงานไม่ได้เราก็ต้องย้อนกลับมา ที่ต้นตอต้นตอก็อยู่ที่ตัวกำเนิดแผงตั้งครับตัวนี้นะตัวแผงตั้งตัวนี้แต่ก่อนที่เราจะไปที่ต้นตอตรงนั้นเราก็ย้อนกลับมาที่ ระหว่างทางก่อนระหว่างทางก็จะมี IIF ครับซึ่ง IIF ก็จะทำหน้าที่ขับสัญญาณแต่ตอนนี้ผมเห็น IIF อยู่3ตัวเนี่ย3ตัวนะครับ ก็แสดงว่ามีการถอดแล้วตัวที่4มาอยู่ที่ไหน ก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่ติดกับฝาเครื่องให้ผมมานะครับผมก็ยังไม่ทันได้ดูนะเนี่ยตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่าต้นเหตุน่าจะเกิดจากเจ้าตัวแผงตั้งหรือไม่ก็เจ้าตัว IF ที่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอดชุดนี้ออกมานะครับปกติบางคลิปผมก็จะถอดออกมาให้เลยแต่ว่าคลิปนี้เราลองไล่ตรวจสอบกับตอนตามกระบวนการดูนะครับตามกระบวนการว่า1 2 3 4 5 ขั้นที่4ขั้นที่5ขั้นที่1เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็พาไล่ลำดับขั้นแล้วนะครับ ถ้าเราคล่องคราวนี้เราคล่องก็จะพรึดครั้งเดียวนะครับก็จะมาเช็คที่จุดนี้เลย แต่การที่จะเช็คจุดนี้ได้มันก็ต้องวิเคราะห์ว่า1ไฟเข้าไหม2ภาคจ่ายไฟทำงานไหมมีตัวอะไรช็อตระเบิดไหมลักษณะนี้ครับ ประมาณนี้นะอันนี้ประสบการณ์ที่นอกเหนือจากในคลิปนะครับที่ไม่สามารถจะบอกได้บางทีก็มาปั๊บจับซ่อมไปเลยโอเค ผมก็จะดึงแผง เจ้าตัวเมนบอร์ดนี้ออกมานะครับแล้วก็มาทดสอบชุดนี้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มาเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการตรวจซ่อมที่เป็น มาตรฐานของเรานะครับว่าเราจะตรวจซ่อมมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ โอเคครับมาต่อกันครับหลังจากที่แกะเจ้าตัวแผงบนสุดนะครับหรือว่าเจ้าตัวเมนบอร์ดนะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็น IF อยู่ 1 2 3 มีทั้งหมด3ตัวนะครับปกติจะมี4ตัวนะ แล้วก็ก่อนที่จะทำการตรวจซ่อมนะ ในขั้นตอนแรกนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำการถอดเจ้าตัว IF ออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวแผงตั้งหรือว่าสัญญาณพันหรือลักษณะนี้ถูกแกะออกมาก่อนนะครับต้องสงสัยด้วยว่าน่าจะเกิดปัญหานะครับแล้วก็มีปัญหานะ เพราะฉะนั้นผมขออ้างอิงในเอกสารนิดนึงนะครับในเอกสารเริ่มตั้งแต่ที่หน้า 78 นะก็คือ ชุด PWM นะครับอาการเสียก็คืออาจจะเป็น SG35 หรือว่า CA3140 นะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ ทฤษฎีหัวเรื่องก่อนนะครับก็จะเป็นหลักการตรวจซ่อมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งที่จะให้ทุกคนได้ ดูนะครับได้ตระหนักนะ ก็คือในหนังสือเนี่ยผมจะตีกรอบไว้ทันทีเลยว่า แนะนำการซ่อมแผงตั้งนะครับ ถอด IF 4 ตัวออกจากแผงวงจรก่อนจะดีที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเน้นที่สุดนะครับ ก็คือยังไงเราจะต้องแกะเจ้าตัว IF ออกก่อนนะครับ แล้วถ้าเปิดมาอีกสักหน้าหนึ่งสองหน้านะครับ ก็จะเกี่ยวกับชุดแผงตั้งอะไรต่างๆนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 8-9 อาการ ผมก็ยังมาเน้นย้ำอีกนะครับ แนะนำให้ถอด IF 4 ตัวออกจะดีที่สุดนะครับ IF ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะ เพราะว่าในเอกสารเนี่ย ผมก็จะขึ้นเจ้ารูปนี้ให้นะครับ รูปนี้ผมก็ใส่แทบจะทุกหน้านะครับ รูปนี้ก็คือตอนที่ IC เขาทำงานได้ปกติครับ ปกติจะต้องลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะต้องมาเช็คตรวจว่าขาไหนที่ไฟหายนะครับ เพื่อเป็นการวิเคราะห์นะ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานี่ หลายท่านก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเสร็จมันก็ไม่รู้อะไรนะครับ ไม่รู้อะไรนะ ตรงนี้เวลาที่ใครที่ปรึกษาผมนี่ ผมก็จะถามว่าอาการเสียอะไร ถ้าสมมุติว่าเสียที่แรงดัน เสียที่พันไม่ออก เสียที่เจ้าตัวแผงตั้ง อันดับแรกผมก็จะให้วัดสัญญาณตรงนี้มาก่อนครับ วัดเสร็จแล้วผมก็จะบอกว่าไปดูขานี้ ไปดูขานี้อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าตรงไหนที่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ย้ำก็คือถอด IF 4 ตัวออกก่อนนะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับ อาการเสียที่ 3 ไฟขา 8 หายนะครับ ผมก็ยังมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ผมก็ยังมาย้ำว่าให้ถอด IF 4 ตัวออกก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็หลายท่านไม่ถอดนะครับ มาด้านนี้ ด้านนี้ก็ยังย้ำอีกนะครับ โอเค ย้ำทุกคน ทุกคนน่าจะดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ในหลักการว่าทำไมจะต้องถอด IF 4 ตัวออกนะครับ อ่ะ คราวนี้ดูกันใกล้ๆครับ ถ้าเราไม่ถอดเจ้าตัว IF 4 ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าสัญญาณนี้มาแล้วใช้ได้ไหมนะครับ หรือสัญญาณเข้ามาแล้ว หรือตัวนี้ช็อตไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดตัวนี้ก่อน step แรกนะครับ step แรกในการที่ถ้าเราจะเช็คสัญญาณเช็คแผงตั้ง หรือว่าไม่มีไฟออกหน้าเครื่องนี้เราต้องมาตรวจสอบที่ IF ก่อน ถ้า IF ไม่ร้อนนะครับ 1 ไม่ร้อนไม่ช็อตอะไรนะ เปิดเครื่องธรรมดาไม่ร้อนไม่ช็อต แล้วก็มาปกตินะครับ มาปกติเราก็แตะไปที่หลังเขาเลย หลังเขาเนี่ยอาจจะได้อยู่ที่ 12-14 โวลต์นี่ก็ถือว่าปกติครับ ถ้าเราไม่ถอดเจ้าตัว IF นะครับ จะทำให้เราหลงทางแล้วก็หลงประเด็นได้นะครับ เพราะว่า 1 เราจะยังไม่รู้ว่า IF นี่ช็อตไหมนะครับ ถ้าสัญญาณมาแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าสัญญาณมาแล้ว แล้ว IF เกิดช็อตอยู่นะครับ สัญญาณก็จะหายครับ แล้วก็เกิดร้อนขึ้นมา แต่ถ้าคราวนี้เราตรวจสอบแล้วมาครั้งแรกเนี่ย IF 4 ตัวนี่ปกติเปิดไฟเข้ามานะครับ เปิดไฟเข้ามาใช้ไฟ 24 เปิดมาแตะที่ตัวที่หลังเขาแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเช็คสัญญาณแล้วไม่ออก เช็คสัญญาณแล้วไม่ออกครับ แตะที่หลังเขาไม่ได้ แตะที่หลังเขาไม่ได้ 12ถึง14 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องถอดออกครับยังไงก็ต้องถอดออกนะครับ ลองดูนะผมจะต้องถอดออกตามกระบวนการของผมก่อนนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดเจ้าตัว IF ทั้งหมด4ตัวออกเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะ ปล่อยไฟเข้ามาที่24โวลต์นะครับก็จะอยู่ขั้วนี้นะครับขั้วนี้เป็นบวกขั้วนี้เป็นลบนะครับตรงนี้ IC 7805 หรือว่า 7812 ตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นลบเหมือนกันประมาณนี้นะครับ บวกคราวนี้บวกส่วนมากก็จะอยู่ที่หลักที่ขวามือตรงนี้นะครับถ้าใครไม่แน่ใจคราวนี้ก็วัดที่หัวไดโอดนะครับวัดที่หัวไดโอดตรงนี้นะ ตรงที่เป็นจุดนี้นะครับจุดนี้นะเขาจะต่อปีดหากันเลยนะครับอ่ะคราวนี้เราจะต้องมาทำการวัดสัญญาณพันนะครับสัญญาณพันที่ขา gate อันนี้คือขา1ขา2ขา3หรือว่า gate drain source นะครับเขาจะรับไฟมานะจากสัญญาณจากขาที่1นะครับ1 2 3 4ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ขาดไปนะครับก็น่าจะเจ้าของนะครับเจ้าของก็ทำการซ่อมไปแล้วก็เลยขาดไปนะครับเอาคราวนี้ดูเอกสารหน่อยนะครับก่อนที่จะซ่อมนะดูเอกสาร ก็จะมีอยู่1 2 3 4ก็คือ IIF ตัวนี้นะครับก็คือ 9Z นะครับ IIF 9Z 24N ตัวนี้จะกินไฟ24นะครับ ตรงไหนที่ใช้ไฟ24โวลต์เข้ามานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก20โวลต์ส่วนตัวที่ไม่ได้กินไฟ24นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก5โวลต์นะครับ 5.5 โวลต์หรือประมาณ5โวลต์ขึ้นไปโดยประมาณนี้บางเครื่องก็อาจจะ 4.3 โวลต์ 4.9 โวลต์นะครับก็ขอให้มานะครับมาก็จะเท่าๆกัน เราก็จะทำการวัดอยู่1 2 3 4นะครับถ้าวัดแล้วได้ตามเท่านี้นะครับตามเท่านี้เราก็สามารถที่ใส่ IF เข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะลองดูครับจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะเปิดนะผมจะปล่อยไฟเข้ามา24โวลต์3 2 1อ่ะเปิดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันดับแรกนี้เราก็แตะที่หลังเจ้าตัว IC พวกนี้ดูนะครับถ้าเกิดไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนหรือไม่อุ่นเลยนะครับไม่ปกติก็จะไม่อุ่นอะไรนะก็ถือว่าบอร์ดปกตินะครับอาจจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องการช็อตการอะไรนะครับเราก็แตะได้นะครับแต่ต้องใช้ไฟ24ตรงนี้ก็จะไม่อันตรายนะครับ อ่ะระวัดครับตัวนี้กินไฟ24โวลต์นะครับเนี่ยตัวนี้กินไฟ24โวลต์แต่จะวัดตรงนี้ไม่ได้นะครับวัดตรงนี้ไม่ได้นะ ก็ต้องมาวัดด้านหลังนะครับด้านหลังก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับกินไฟ24ได้20โวลต์ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้นะ อ้าวหลุดไปแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดไฟก่อนนะ ปิดไฟแล้วค่อยใส่ใหม่นะครับอ่ะเปิดนะครับเปิดแล้วนะ ตัวนี้ได้20แล้วนะตัวนี้ได้20ตัวนี้ไม่ได้กินไฟ20โวลต์ครับเราวัดที่ขาที่3ตรงนี้ไม่มีไฟ24นะเนี่ยตัวนี้ไฟ24แต่ตัวนี้ไม่มีไฟตัวที่ไม่มีไฟก็อยู่ที่5โวลต์ครับประมาณ5โวลต์เนี่ย 5.3 นะครับ 5.3 นะได้แล้วนะ ตัวนี้ครับตัวนี้กินไฟ24คราวนี้ตัวที่กินไฟ24จะต้องได้20โวลต์ครับโดยประมาณ20โวลต์นะได้นะครับตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายไม่ได้กิน24นะครับเขาก็สลับกันนะเนี่ยตัวนี้ไม่กิน24นะปั๊บเข้าไปได้ 5.3 โวลต์ก็โอเคตัวนี้ก็ 5.3 ตัวนี้ก็ 5.3 ก็ถือว่าทำงานได้ตัว20นะครับตัวนี้ก็จะประมาณ20นะครับแต่ว่าเราวัดไม่ได้นะเนี่ยวัดด้านหลังก็ได้นะครับ เขาก็จะออกมาจากด้านหลังในแผงตรงนี้นะครับเนี่ยแผงตรงนี้นะตัวนี้กับตัวนี้ครับเนี่ย ก็จะมีช่องว่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมเอาแผงจริงๆให้ดู ตัวนี้แผงจริงเขาครับเนี่ยลักษณะนี้นะเนี่ยช่องว่างตรงนี้ครับเนี่ยช่องว่างตรงนี้ ก็หันมาด้านนี้ปั๊บนะครับเนี่ยจะมีช่องว่างอย่างนี้นะครับก็จะออกตัวนี้1ชุดตัวนี้1ชุดแล้วก็ข้ามมาข้ามขานี้มานะครับก็คือขานี้ออกแล้วก็ข้ามแล้วเป็นขานี้ขานี้ขานี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ใครจะนับไม่นับก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็วัดตรงนี้ได้1แล้วก็2ตรงนี้นะครับเนี่ย1แล้วก็2 1 2ตรงนี้นะครับ ถ้า ไม่สะดวกมากก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วัดไม่ได้ผมก็จะวัดตรงนี้แทนนะครับเนี่ยก็ได้อยู่20โวลต์ อ่ะโอเค ถือว่าปกติครับ ถือว่าปกติแต่เหตุการณ์อะไรที่ทำให้ไฟไม่ออกหน้าเครื่องคราวนี้เราก็ต้องไปค้นกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะเราปิดก่อน ตอนนี้ใส่ IIF เข้าไปได้แล้วแต่ว่า IIF เนี่ยผมไม่ใส่ตัวเดิมนะ ตัวเดิมจะช็อตไม่ช็อตผมไม่สนใจนะครับผมไม่วัดนะ อันนี้ผมจะตัดปัญหานะครับผมจะซื้อตัวใหม่ใส่ แต่ตัวใหม่ก็มีบ้างนะครับก็มีบ้างนะที่ไม่ผ่าน QC ก็อาจจะเสียก็เป็นได้เราอาจจะโชคร้ายนะครับเราก็ทำการวัดด้วยวัดขา2ขา3ช็อตไม่ช็อตประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนมากตัวใหม่ๆผมซื้อมาก็ไม่ค่อยได้วัดถ้าใส่ลงไปแล้วไหม้ก็ชุดนี้แหละครับชุดนี้แหละมันก็อยู่ ก็จะตีกรอบอยู่เท่านี้เพราะสัญญาณอะไรมาครบตามที่เราเช็คแล้วถ้าเราใส่เข้าไปแล้วตัวนี้ไหม้ก็ตัวนี้อาจจะมีปัญหาครับ พอใส่เข้าไปแล้วไหม้คราวนี้เราใส่ของเดิมนะสมมุติผมใส่ของเดิมเข้าไปเกิดร้อนเกิดช็อตขึ้นมาครับ แล้วเราไปซื้อตัวใหม่มาใส่ก็ยังไหม้อีกมันจะอาการมันจะไม่อยู่เท่านี้นะครับเราต้องเข้าใจว่า ครั้งแรกที่เราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้อาจ จะช็อตครับพอช็อตใส่ตรงนี้เข้าไป ก็ทำให้แผงตัวนี้เสียไปอีกครับพอเราซื้อตัวใหม่เลยตัวใหม่ดีๆมาใส่ตรงนี้ตัวนี้มันเสียไปแล้วครับ ก็ทำให้ตัวนี้ไหม้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาซ่อมต้องเคลียร์ให้หมดนะครับเคลียร์ให้หมดรอบเดียว หลายคนบอกว่าหลายคนจะประมาณนี้ครับถอดออกมาปั๊บเนี่ยถอดออกมาแล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับสัญญาณใช้ได้แล้วนะครับ ตัวเดิมเนี่ยตัวเดิมวัดก็ใช้ได้ก็เราใส่ตัวเดิมเข้าไปครับตัวเดิมเนี่ยบางทีเขาเวลาทำงานที่ความถี่สูงๆจริงๆเขาทำงานไม่ได้ครับเขาช็อตก็มีเขารั่วก็มีครับเพราะตัดปัญหาใช้ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาตัวใหม่มานะ คราวนี้เรามาวัดที่เจ้าตัวหม้อแปลง gate drive ครับหม้อแปลง gate drive ตัวนี้นะเราข้ามมาวัดตรงนี้ ปกติตัวนี้จะต้องได้อยู่ที่ประมาณ 0.7 นะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงเกียร์ไดลักษณะนี้นะ ผมทำในหนังสือนะ ผมบอกว่าในหนังสือเนี่ยวัดความต้านทาน กับวัดเป็นไดโอดนะครับ วัดเป็นแรงดันนะ กับวัดเป็นไดโอด ตัวไหนวัดเรารู้เรื่องก็เอาตัวนั้นก็อยู่ที่หม้อแปลง ส่วนมากถ้าเป็นเจ้า MOSFET ลักษณะนี้นะครับ ก็จะวัดเป็นตัวไดโอดนะครับ ตัวไดโอดนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.7 ครับ จะมีไอ้ตุ่มๆตรงนี้นะครับเราวัดเข้าไปนะ เนี่ยได้เท่าไหร่ครับลองดูนะ 0.7 กับขั้วก็จะต้องไม่ขึ้นครับ ลักษณะนี้นะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ 0.7 เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ต้องได้ 0.7 เท่าๆกันนะครับ อาจจะวัดลำบากหน่อย อาจจะเขี่ยๆขูดๆหน่อยนะครับ 0.7 นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วตัวนี้ 0.7 ถือว่าปกติครับ ถือว่าปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้ก็คาดว่าจะไม่ได้เสียอะไร จะไม่ได้เสียนะครับ เราก็ลองวัดดูก็ได้ครับ วัดในวงจรนี่แหละ วัดขาที่ 2 ขาที่ 3 เท่านั้นครับ เนี่ยช็อตไหม ไม่ช็อตนะครับ เนี่ยไม่ช็อตนะ อันนี้ช็อตไหม ไม่ช็อตนะครับ เนี่ยไม่ช็อตนะ เนี่ยไม่ช็อต เนี่ยครับ ไม่ช็อตไม่รั่วอะไรนะครับ ด้านนี้ดูนะครับ ปกติก็ไม่ช็อตละนะครับ เนี่ย ถ้าช็อตเนี่ยไฟอาจจะหายไปเลยนะครับ ไฟ 300 จะหายเนี่ย อันนี้ผมก็เช็คกวาดๆปกติผมไม่ค่อยได้เช็คนะ ผมไม่ค่อยได้เช็คลักษณะนี้ เนี่ย โอเค ปกตินะครับ ถือว่าใช้ได้ เปลี่ยนแค่ IF เข้าไปนะครับ ซึ่ง IF เนี่ยเจ้าของเขาอาจจะ ผมก็ลืมถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าของแค่บอกแค่ว่าไฟไม่ออกหน้าเครื่องเท่านั้นเอง ส่งมาถึงผมก็มีหลุดไปตัวหนึ่งหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็ใส่ IF เข้าไปนะครับ แล้วก็ มาทดสอบปล่อยแรงดันต่ำๆเข้ามานะครับ ยังไม่ปล่อยไฟ 300 นะตามกระบวนการของผม ลองดูเอาหลอดไฟมาแตะตรงนี้ดูจะใช้งานได้ไหมโอเคครับ เดี๋ยวไป ใส่ IF ก่อนนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่ผมติดตั้งชุด IF เข้าไปทั้งหมด 4 ตัวเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปล่อยไฟ 24 เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็จะ ปล่อยไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ 120 โวลต์นะครับ ที่ผมมีนะ ตัวนี้คือ step DC to DC นะครับ จะอัพไฟตั้งแต่ 0 จนถึง 120 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ แหล่งจ่ายก็อยู่ที่ รับได้ประมาณสัก 60 โวลต์นะครับ สูงสุดนะ ที่จะเป็นไฟเข้ามาในวงจรเขา แล้วก็เขาจะ power up ขึ้นประมาณ 120 โวลต์นะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือถ้าเกิดระบบเขาช็อตเขาอะไรอยู่เขาจะตัดการทำงานนะครับ ตัดการทำงานทันทีเลย ก็จะเปิดแล้วไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ผมก็ จะลองด้วยการเอา output ตรงนี้นะครับ เอา output ตรงนี้นะ ช็อตกันเลยนะ ช็อต ก่อนที่จะเปิดนะ ก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้เปิดติดนะ ลองดูครับ ผมเปิดนะ 3 2 1 ปั๊บ เปิดแล้วจะไม่ติดเลยครับ ตอนนี้เปิดแล้ว เปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับ เปิดไฟเข้ามาแล้ว เปิดออกนะครับติดนะ ผมไม่กล้าเอาแตะกันถ้าแตะนี่เขาก็จะ spark แรงอะไรประมาณนี้นะครับ ลองแตะดูนะนี่ครับ ไม่ spark แรงนะกระแส แตะปั๊บดับนะครับนี่นะนี่คือข้อดีของเขานะครับ ลองดูหน่อย นี่คือข้อดีของเขาถ้าเกิดตัวนี้ช็อตกันเหมือนกันครับถ้าช็อตเขาก็เปิดไม่ติดเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เราปิดก่อนนะ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ผมจะปล่อยไฟเข้ามาที่120โวลต์แต่ว่าที่เช็คให้เมื่อกี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก24โวลต์เขาจะปล่อยมา24โวลต์ก่อนนะครับ คราวนี้ เราติดตั้ง IF เข้าไปแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเจ้าตัว MOSFET เนี่ยเราก็ยังจะอาจจะยังไม่ใส่หรือว่าตัดชุด300เข้าออกนะครับก็หลักสวิตช์ตรงนี้หรือจะลอยหรือจะใส่มาตรงนี้ก็ได้นะครับแต่เราก็ยังไม่ใส่ในวงจรนี้นะครับเราก็จะทำการเช็คในส่วนของสัญญาณตรงนี้ก่อนว่าจะได้ไหมจะอยู่ที่ประมาณ12ถึง14โวลต์ครับลองดูนะผมก็จะเปิดไฟ24เข้ามาแล้วก็เช็คในจุดนี้นะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว ground นะครับ ground เราก็จับเทียบตรงนี้นะครับ จับเทียบตรงนี้นะ เทียบตรงนี้นะครับก็แตะเข้าไปนะครับ12ถึง14โวลต์นะ เนี่ยประมาณ13โวลต์นะครับก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร บางเครื่องผมเจอถึงประมาณ15โวลต์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็อยู่ที่แรงดันเข้ามานะ เนี่ยโอเคใช้งานได้แล้วครับ ระบบสัญญาณพันปกติแล้วนะครับแล้วก็ส่งมาถึงนี่ส่งมาถึงนี่ก็ปกตินะครับก็ปกตินะ เราก็วัดตรงนี้ก็ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก 2.4 2.5 โวลต์เนี่ยครับประมาณ 2.2 โวลต์ก็เพราะว่าก่อนนั้นเราวัดความต้านทานเราใช้ได้ครับถ้าเราวัดกระแสสลับตรงนี้นะ ก็โอเค 2.4 2.5 ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ ตรงนี้ปล่อยไฟ 24 เข้ามาแล้วถ้าวัดที่ output ตอนนี้นะครับตอนนี้ จะอยู่ที่ประมาณสัก5โวลต์5โวลต์ AC นะถ้าผมเคยวัดถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยครับเนี่ยประมาณ5โวลต์ AC ใช้ได้แล้วครับใช้ได้ละ ไม่ต้องลองไฟ120โวลต์ก็ได้ถือว่าสำเร็จแล้วตอนนี้นะครับแต่ว่าจะลองให้ดูว่าถ้าเป็นไฟ120โวลต์เนี่ยหลอดเขาถึงจะสว่างเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะผมจะเปิดตรงนี้นะครับ120โวลต์นะ3 2เดี๋ยว แตะตรงนี้ก่อนนะ3 2 1 ปึ้งเข้าไป เนี่ยครับใช้งานได้แล้วเรียบร้อยครับหลอดไฟติดสว่างถือว่าปกติบอร์ดนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ที่มีปัญหาอาจจะเป็นเพราะ ไม่แน่ใจครับอาจจะหักอาจจะหลุดหรืออะไรสักอย่างหรือเจ้าของเขาพยายามเปลี่ยนนะครับก็เลยมีปัญหามา เราต้องเช็ค capacitor 2ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือเช็ค2หลักนี้ด้วยนะหลักที่1โอเคแล้วเช็คเนี่ยต้องดูความสว่างของหลอดไฟเขาด้วยเขาสว่างเท่าๆกันไหม ถ้าสว่างไม่เท่ากันแสดงว่า capa พวกนี้มีปัญหาด้วยนะครับโอเคใช้งานได้ปกติครับเนี่ยปกติแล้ว ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ปิดนะ ก็ใช้ไฟประมาณ 2-3 แอมป์เท่านั้นเองครับถ้าเกิดชุดนี้ช็อตครับชุดนี้ช็อตก็จะเปิดไม่ติดเท่านั้นเองนะครับ อ่ะปิดก่อนนะครับ ครับเรียบร้อย ก็ตอนนี้ไปประกอบได้เลยครับประกอบแล้วก็ต้องไปลุ้นกันว่าที่ไฟเขาไม่ออกเกิดจากเจ้าตัวหม้อแปลงแผงกลางหรือว่าไดโอดชุดแผงกลางเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีปัญหาไหมเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะทดสอบด้วยวิธีการใช้ไฟ300จ่ายตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ทดสอบเอาพุตตรงนี้อีกทีนึงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมกังวลอยู่ว่าเจ้าของบอกว่าไฟไม่ออกหน้าเครื่องนะครับอาจจะเกิดจากแผงกลางก็ได้นะครับผมก็เลยใช้ชุดนี้เข้ามาอีกรอบนึงเป็นชุด DC to DC เหมือนเดิมนะแต่ว่าเราจะต่อทุกอย่างให้ครบปกติเลยครับแต่ว่าไม่เอาไอ้เจ้าตัวไฟ300นี้เข้า ถ้าทุกอย่างปกตินะครับทุกอย่างปกตินะจะมีแรงดันพุ่งออกไปที่หน้าเครื่องนะครับอาจจะ 10-20 โวลต์ก็ว่าไปขอให้มีออกนะครับ ก็คราวนี้ผมก็จะลองจ่ายดูนะจ่ายไฟ120 โวลต์เข้ามาจะออกอยู่ที่ประมาณสัก20 กว่าโวลต์นะครับลองดูครับเราก็เปิดก่อนนะ3 2 1นะครับ อ่ะ3 2 1เปิดแล้วนะครับ เปิดเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ที่24โวลต์นะครับตรงนี้นะ24โวลต์ก็ไม่มีอะไรช็อตนะครับไฟตรงนี้ก็พร้อมทำงานแล้วนะครับเรียบร้อยนะ มีไฟเข้านะครับ24โวลต์ถ้าอยู่ที่ชุด output ตรงนี้ทำงานหรือยังนะครับ ตรงนี้ก็ทำงานยังไม่ทำงานทำงานยังไม่ได้เพราะว่าเนี่ยสังเกตนะครับไฟไม่พอนะ ไฟแรงจ่ายเข้ามาไม่พอนะครับไฟก็ตกนะ เนี่ย ไฟเขาได้22โวลต์ครับเนี่ยไฟได้22โวลต์ ก็เลยยังไม่ทำงานอ่ะผมจะปล่อยที่120โวลต์ครับคราวนี้3 2 1พอต่อชุด power ชุดอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยไฟเขาไม่พอครับต้อง120โวลต์อ่ะตอนนี้จ่ายเข้าไปแล้วนะครับ เราวัดสัญญาณพันตรงนี้สัญญาณพันตรงนี้เป็นลบนะเป็นกราวนะครับวัดเลยครับ เนี่ยอยู่ที่13โวลต์ครับก็ถือว่าปกติเหมือนเดิมใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้ผมต่อชุดหม้อแปลงแผงกลางเรียบร้อยแล้วออกเอาพุตเรียบร้อยนะครับอ่ะลองที่หน้าเครื่องครับคราวนี้ผมจะวัดที่หน้าเครื่องนะ ที่หน้าเครื่องนะครับ ขั้วลบขั้วบวกเนี่ยครับออกปกตินะตอนนี้ออก28โวลต์ครับจ่ายไฟ120โวลต์เข้าไปก็ออก28โวลต์ถือว่าปกติครับขอให้ออกนะ แล้วคราวนี้28โวลต์นี่ผมว่าหลอดไฟผมอาจจะขาดด้วยตัวนี้หลอดไฟ24โวลต์ไม่แน่ใจจะขาดไหมก็แตะๆดูครับถ้าหลอดไฟสว่างก็โอเค ลองดูนะแตะดูครับอาจจะขาดเลยไหมไม่แน่ใจ นี่ครับ ไฟแรงมากนะครับไฟแรงมากนะ ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ แตะแค่นี้ครับ แตะเบาๆนะ แตะแค่นี้ครับ แตะหยุดไป ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ใช้ไฟจริง 300 ได้เลยนะครับ แล้วก็เราไปทดลองเชื่อมกันนะครับ
โอเคครับ เรามาทดลองเชื่อมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็ยังไม่ได้ประกอบทั้งหมดนะครับ อ่ะโอเค ลองเปิดดูครับ จะตุ๊บจะตับไหม 3 2 1ใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็ลุ้นกันครับ คราวนี้ ก็ปรับกระแสนะครับ การปรับกระแสก็ขึ้นได้นะ สูงสุดที่ 227 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เอาต่ำสุดนะครับ ต่ำสุด ลองดูก่อนนะครับ โอเค เชื่อมได้นะครับ เบาๆนะ เนี่ย เบาๆนะครับ ต่ำสุดนะ แรงขึ้นนิดนึงนะครับ โอ้แรงมากนะครับ ปรับได้นะครับ สัก 50 70 นะครับ ก็ถือว่าปรับได้นะครับ ปรับแรงเบาได้นะ นี่ครับ ปรับแรงเบาได้ เบานะครับ อันนี้เบานะ แรงครับคราวนี้ โอเค ใช้งานได้ครับ เบานะครับ แรงสุดเลยจะเป็นยังไง โอเค ถือว่าผ่านครับ